สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ คลิปนี้ครับก็มากันต่อครับกับเจ้า NP 300นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสรุปแล้วเป็นยังไงจะซ่อมแบบไหนหรือยังไงไปดูกันครับณขนาดนี้ครับผมก็ เจ้า NP 300คันนี้นะฮะ ตอนนี้ก็จะใส่ หัวลงไปแล้วนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวเอา กระบะลงนะครับสรุปว่าคันนี้นะครับคืนทุนนะครับคืนทุนเพราะว่า ไม่ไหวจะเคลียร์นะ <laughs> นะฮะ นะครับคันนี้เพราะว่ามันอะไรนะครับหนึ่งมันทุนมันต่ำมากนะครับต่ำมากแล้วมันไม่ไหวนะครับเพราะว่า ฝาสูบก็ไปนะครับแล้วก็เกียร์ก็แตกนะคันนี้ ฝาสูบไปเกียร์แตก แล้วก็ คัสซี ซึ่งคัสซีคันนี้ช้ำนะครับช้ำหลายรอบแล้วนะครับหลายรอบแล้ว แล้วก็ตัวด้านท้ายคัสซีท้ายก็ยังไม่ work นะครับ มันไม่ได้นะแต่ เจ้าของเดิมเคยเอาไปซ่อมที่จังหวัดอื่นนะครับ แล้วก็ศูนย์มันไม่ได้คัสซีมันไม่ได้มันบิดมานะครับแล้วก็มันโดนซ้ำรอบนี้อีกก็ <sighs> คืนทุนดีกว่า นะครับคืนทุนดีกว่านะ นี่นะครับคันนี้ คันนี้ก็ยกช่างสถิตยกหัวเก๋งนะครับวันนี้วันที่1ตุลาคมนะครับ1ตุลาคม ก็สรุปนะครับสรุปกันตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่ายนะครับก็ไม่ได้ถ่ายนะไม่ได้ถ่ายติดธุระนิดหน่อยนะครับ สรุปว่าเมื่อวานช่วงบ่ายนี้ คุยกันระหว่างลูกค้ากับประกันนะครับว่าเป็นยังไงยังไงเนี่ยก็คือลูกค้าโทรมาแจ้ง ว่าพี่โต้งขอเดี๋ยวผมคืนทุนดีกว่านะครับคืนทุนดีกว่าเนาะคืนทุนก็คือทางผมก็ไม่รู้ว่าทางประกันกับทาง ลูกค้าเนี่ยเขาสรุปจบจ่ายกันยังไงนะครับไม่มั่นใจว่าจ่าย 100% ไหมหรือถ้า 100% ก็ต้องหัก340,000แล้วก็หักภาษีออกหักนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ทางลูกค้าถามทางประกันไปแล้วว่า ถ้าผมคืนทุนนี้ต้องไปปิดไฟแนนซ์ไหมหรืออะไรยังไงทางประกันแจ้งมาว่าเดี๋ยวทางประกันไปปิดไฟแนนซ์เองนะครับแล้วก็ ที่เหลือก็จะมาให้ลูกค้านะครับส่วนเล่มเริ่มเนี่ยทางประกันเอาไปนะครับรถแล้วก็เอาประกันเอาไปนะครับรถเอาประกันเอาไป รถก็จะคืนประกันไปนะครับเท่ากับว่าเขาซื้อเรานั่นแหละนะครับซื้อเราใน340,000นะถ้าสมมติว่าจ่าย 100% นะครับนะแต่เขาก็จะประเมินดูรถคันนี้ว่า ตลาดเขาซื้อขายกันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันไปอีกทีนึงนะครับผมก็ต้องบอกกันตรงๆว่าทางประกันภัยเขาก็คือธุรกิจเนาะธุรกิจก็ยังมีผลกำไรนะครับ ยากนะครับที่เขาจะยอมขาดทุนนะครับเขาก็ต้องเป็นบริษัทใหญ่เนาะเขาก็ต้องกะดูแล้วว่ามุนนี่นั่นนะครับมันก็ประมาณนี้แหละทุกบริษัทเลยนะครับไม่ใช่ว่าบริษัทเดียวนะทุกบริษัทนะ ก็จะประมาณนี้นะครับพูดกันตรงๆนะว่า ทุกบริษัทมันก็เขาเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเปิดบริษัทขึ้นมาเพื่อหวังผลกำไรอยู่แล้วนะครับ นะเขาทำมาขาดทุนแล้วเขาจะทำทำไมเขาจะเปิดบริษัทมาทำไมถูกต้องเนาะก็ประมาณนี้นะครับเขาก็ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมการทางเชิงธุรกิจนะครับเชิงธุรกิจอยู่แล้วนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นก็ต้อง ถูกอย่างถูกต้องด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะมาโกงมาอะไรก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เขาก็ต้องทำอย่างถูกต้องนะก็มีเหตุมีผลนะครับระหว่างลูกค้ากับเจ้าของรถเนาะประมาณนี้นะครับสรุปคันนี้คืนทุน 100% นะครับคืนทุน 100% นะ นี่นะฮะ เดี๋ยวยกข้อขึ้นนะยกกระบะขึ้นนะครับยกกระบะขึ้นยกข้อขึ้นก็ประมาณนี้นะ เรียบร้อยนะครับ สรุปคันนี้ผมว่าจะเอาไว้อยู่นะเกินไว้นะครับเกินไว้กับทางประกันอยู่ว่าผมว่าจะขอซื้อซาก นะซื้อซากพร้อมโอนนี่แหละนะครับเพราะว่าเขาไปปิดไฟแนนซ์แล้วมันต้องมีเล่มมีอะไรพร้อมโอนเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวซื้อซากกันอีกทีนึง ก็รอประมูลเพราะว่าเขาจะเอาเข้าประมูลนะครับเข้าประมูลขายซาก ในโซนเนี้ยโซนอีสานตอนล่างอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีกี่เจ้ากี่เจ้าก็มาประมูลแข่งกันนะก็ยังไม่รู้ว่าจะจบอยู่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าน่าจะไม่สูงมากเพราะว่าสภาพมันไม่ใช่รถใหม่ไม่ใช่รถที่ขับได้นะครับมันเป็นรถที่ เกิดอุบัติเหตุมานะครับแล้วก็ ฝาสูบแตกนะฝาสูบร้าวแล้วก็ เสื้อเกียร์ร้าวนะครับร้าว ก็มันมีช้อยนี่มันก็ทำให้ราคามันต่ำลงอีกนะครับต่ำลงอีก นี่นะ แต่ใจจริงผมอยากได้มากนะครับอยากได้มาก เพราะว่าอยู่ที่บ้าน <laughs> ขับเจ้า TFR วิ่งทางไกลมันก็เหนื่อยเนาะมันรถเก่านะครับเราขับแต่รถใหม่ๆแล้วทีนี้มาขับ TFR วิ่งซื้อของแล้วมันเกียร์ธรรมดานะครับแต่คันนี้ครับผมได้มานะผมจะเอามันจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้นะครับเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้เพราะว่าบางที ภรรยานะครับแฟนใช้ด้วยได้นะครับใช้ด้วยกันได้มันก็สบายนะครับวิ่งในเมืองสมัยนี้มันต้องออโต้แล้วนะธรรมดาไม่ไหวเหยียบคลัตช์ไฟแดงแล้วรถก็ติดนะสมัยนี้รถติดมากนะครับรถติดมาก นะก็ประมาณนี้สรุปว่าเดี๋ยวรอนะครับคันนี้คืนทุนทีนี้เมื่อคืนทำธุรกรรมเกี่ยวกับลูกค้ากับทางประกันเสร็จเจ้าของรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะส่งเข้าประมูลนะครับประมูลซื้อซากนะเดี๋ยวผมก็จะ ขอซื้อนะครับขอซื้อซากนะแล้วก็จะมาบิ้วนะครับมาบิ้วเหมือนแต่คันนี้นะครับเหมือนคันนี้ เหมือนคันมิลาดนี่แหละนะครับเดี๋ยวค่าได้นะค่าได้นะครับค่าได้ก็จะเป็นอีก EP หนึ่งไปเลยนะครับแล้วก็คอนเซปต์อีกนะครับถ้าผมได้นะครับพูดกันตรงๆนะถ้าผมได้คันนี้นะครับ นาวาร่าคันแรกในประเทศไทยนะ ตอนเดียวนะครับตอนเดียวบางทีจะอาจจะเอาโฟลงก็ได้นะครับทำเป็นขับ4ตอนเดียวนาวาร่านะครับหายากนะแทบจะไม่มีเลยนะครับ นะอาจจะนี่บอกเกริ่นไว้ก่อนนะครับเกริ่นไว้ก่อนนะ ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ภายในนะครับ ไม่ได้เป็นสีนี้แน่นอนนะครับอยู่กับผม นี่นะฮะไม่ได้เป็นสีนี้แน่นอน อย่างน้อยมันข้างล่างต้องเป็นตัวท็อป ภายในตัวท็อปก็จะเป็นข้างล่างจะเป็นสีครีมนะครับ สีครีมประมาณนั้นแหละนะถ้าผมได้นะคันนี้ถ้าผมประมูลได้นะครับ บอกกัน ก่อนนะ บอกกันก่อน นะ ก็สรุปนะครับคันนี้คืนทุนนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็สรุปคันนี้คืนทุนเนาะยังไงก็ติดตามคันต่อไปนะครับ EP ต่อๆไปพวกคัน revo คัน เจ้า ซีวิกนะครับซีวิกนะซีวิกยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดนะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่องให้ติดตามนะครับ ช่องปุ๊บปั๊บ Animal นะครับ เด้งดึงนะครับ ดึงขึ้นมานะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะตามข้างบนนี้เลยนะครับ ตามข้างบนนี้เลยนะครับ เข้าไปกดติดตามให้หน่อยนะครับนะ Subscribe นะบาซานนะ Subscribe นะอ่ะโอเค ช่องนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ก็ทั้งสองช่องเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย